กลับเข้ามาสู่เกมกำแพงซ่านะครับในรอบนี้นะครับแน่นอน สีแดงยังตามสีน้ำเงินอยู่10 คะแนน
ครับผม
แต่ในรอบนี้กำแพงคู่กับกำแพงทีมคุณมีโอกาสพลิกมาเป็นแชมป์ได้นะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โดยเฉพาะในกำแพงคู่นี้มันพัฒนามาจากทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มีชื่อกำแพงว่ากำแพงกวงจัง
เดี๋ยวนะฮะกำแพงกวงจังมันญี่ปุ่นยังไงอะ
ก็มันมีคำว่าจัง
เข้าใจ
มีคำว่าจังคือญี่ปุ่นละ
เป็นญี่ปุ่นเลย
พอมีจังก็เป็นญี่ปุ่นเลย
โอ้งั้นพื้นตรงนี้ก็ญี่ปุ่นเลย
อะไรอ่ะ
ทำไมฮะ
ลายจัง
เฮ้ยนี่สองคนนี้อะไรกันปะเนี่ย
ไอ้นี่ พอแล้วนี่แหละ
มันไม่เฮ้ยอันนี้ก็บอกไม่เถียง
เดี๋ยวก่อนเมื่อได้ยินสัญญาณผ้าม่านจะเปิดนะครับกำแพงนี้จะค่อยๆไหลมา
อ๋อ ครับ
หน้าที่ของคนที่เล่นจะต้องช่วยกันหาว่าบนกำแพงมีรูไหนที่มันกวงจัง
โอ้โห
หารูนั้นให้เจอนะครับแล้วรีบผ่านรูนั้นไปให้ได้ให้ทีมสีแดงเล่นก่อน
จริง
ครับ
นะครับแน่นอนจะตกเป็นลูกทีม2คนที่ต้องเล่นพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ทำไมไวขนาดนั้น พร้อมไหมครับ
ไหวไหม
เต็มที่นะสู้ไหม
สู้
เอาละครับกำแพงซ่า
ขอเร็วๆขอเร็ว
หาดูหาดู
ได้ไม่ได้ไม่ได้
จับดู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  เร็วเร็วเร็วเฮ้ย
เก่งแบบไม่มีที่ติครับสำหรับสองสาวผู้น่ารักคู่นี้ แม้ตอนแรกจะออกอาการงงไปหน่อยครับ เพราะว่ากำแพงนี้ครับเป็นกำแพงที่ต้องเดาว่าช่องไหนของกำแพงที่ถูกเจาะเอาไว้แล้ว จากนั้นครับต้องดันและรอดไป ทั้งคู่ทำได้เป็นอย่างดีครับดูสิครับ ดันปุ๊บกระโดดปั๊บรอดไปได้ยังสวยสด สวยทั้งการรอด และสวยทั้งหน้าตาเลยนะจ๊ะคู่นี้
ขอแสดงความดีใจด้วย
สวยงาม สวยงามง่ายๆเลยนะครับสรุปแล้วสีแดงนะครับรอดนะครับรับไป20คะแนน นำไปแล้วนำไปแล้ว
นะ
อ่ะ
ไม่ต้องห่วงทีมผม
มาที่คุณแจและคุณอูแล้วคุณแจคุณอู
เดี๋ยวผมให้กำลังใจลูกทีมก่อน
ยังไงฮะ
นะฮะ
โอ้โหนี่
ตอบกันว่า เขาเล่นของมาฝั่งนู้นนะพี่พันธุ์
ทีม นะฮะ แน่นอน
คุณแจคุณอูพร้อม เชิญที่ play area เลยถ้าพร้อมเชิญที่ play area พร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว
พลัด
กำแพงซ่า
เอาหรือเปล่าอ่ะ
โอ้พุ่งมาไกลมาก
ยังเป็นกำแพงกลลวงทั้งคู่ต้องหาช่องทะลุให้เจอครับ ดูจะมีอาการสับสนในระยะไกล แต่พอใกล้เข้ามาเหมือนจะเห็นรอยต่อ ทั้งคู่ก็เลยเทกันไปทางซ้ายอย่างมั่นใจ และพุ่งเข้าใส่อย่างตั้งมั่น ดูเถอะครับทะลุไปไกลจนถึงผ้าม่านของเราเลยนะเนี่ย <laughs>
แล้วทีมสีน้ำเงินรอดนะครับรับไป 20 คะแนน นำแล้วมาถึงกำแพงต่อไปกำแพงทีม
นี่ไง
แน่นอนครับการเล่นละครการเล่นหนังที่ใช้วิทยายุทธวิชาตัวเบามันต้องมีการฝึกตัวฝึกตนก่อน
อ๋อ
นี่วิชาตัวเบาต้องกระโดดสูง
อ๋อ
ลองดู วันนี้ครับกำแพงทีมของเราก็เลยมีชื่อว่ากำแพงสูงวัดใจจัง
อ๋อ
ญี่ปุ่นตอนนี้ทีมสีน้ำเงินคะแนนนำอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมสีน้ำเงินเล่นก่อนกันแล้วกันกับกำแพง
ครับ
ครับผม
ทีมนี้
ยินดี
ขออุปกรณ์เสริมครับ lifeguard
โอ้ lifeguard นี่ก็ญี่ปุ่นนะเนี่ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ล่ำจังเลย
นี่คืออุปกรณ์ที่จะให้แต่ละทีมได้เลือก
ไร
มันเป็นระดับคะแนนระดับความสูงของกำแพงที่เราจะต้องพุ่งผ่านไป
โอ
ครับ
นะค้รับถ้าเกิดคุณเลือกคะแนน20คะแนนกำแพงของคุณจะสูงเท่านี้ ถ้าคุณเลือก30คะแนน กำแพงของคุณจะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆคุณต้องพุ่งผ่านไปให้พ้นทั้ง3คนนะครับและกำแพงของเราไม่เสียหายถึงจะได้ระดับคะแนนที่คุณเลือกนั้นไป
อืม
อ๋อ
ให้ทีมสีน้ำเงินเล่นก่อน
ครับ
เลือกระดับคะแนนเท่าไหร่ดีครับ
เอาที่50แล้วกัน
50เท่านี้เหรอฮะ
ใช่ ใช่ไหมนี่ไงเผื่อว่าลูกทีมจะได้สบายๆ
กำลังดี
สรุปแล้วเอา50ใช่ไหม
แล้วก็ดัน ใช่ไม่อยากกดดันเขา
ความสูงของเราจะเซตคะแนนที่50คะแนนพร้อมไหมครับ
ได้ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ไป มา
สีน้ำเงินพร้อม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
ไหวนะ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 
โอ้โห พุ่งไป เฮ้ย
เลือกกันมาเองที่ 50 คะแนนแท้ๆแล้วดูเอาเถอะครับว่าพลาดกันได้ยังไง จากการกระโดดจะเห็นว่าห่างไกลความจริงเป็นที่สุด ติดทั้งเข่าแถมยังเอามือเท้าขึ้นไปอีก โอ้โห กำแพงหล่นไม่เป็นท่าครับ ผมว่าท่ากระโดดสูงได้แค่นี้ ไปเล่นกระโดดหนังยางกันดีกว่าไหมครับพี่
สรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงินร่วงไม่ได้คะแนนนะครับ โอ้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คะแนนยังคงมีแค่ 30 คะแนนนะฮะโอกาสสุดท้ายในการคว้าแชมป์ในวันนี้กลับมาหาสีแดง
30
แต่ทีมสีน้ำเงินไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับ
ทีมคุณมี 30ทีมผมมี 20ถ้าผมเลือกแค่ความสูงแค่
ครับ ครับ
20 ก็ชนะ
ใช่
แต่ด้วยศักดิ์ศรีของสีแดง
แต่เราจะเลือก90
20 ก็พอ
เกมนี้
พวกเราความสูง 20 มันยากมาก
ใช่แล้วเราต้องพิชิต
ตั้งใจนะเต็มที่นะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area พร้อมไหมทีมสีแดง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ยังไงมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วแหมแต่ผมน่ะเกลียดท่าตกใจของตาหัวหน้าทีมทีมนี้มากครับจะตกใจอะไรกันนักหนาสุดท้ายครับพวกเขาก็อาศัยการกระโดดระดับ 20 คะแนนที่ความสูงแค่หัวเข่าไปได้อย่างง่ายดายแม่ง่ายขนาดนี้ดีใจอะไรกันนักกันหนาฮะพวกนี้
ทีมสีแดงนะครับรอดนะครับรับไป 20 คะแนน แชมป์ของเราในวันนี้ได้แก่ทีมสีแดง เชิญถ้วยรางวัลเลยรับถ้วยรางวัลไปด้วย
รับเลยน้องรับเลยรับเลย
รับเลย
ค่ะของได้ของได้
นอกจากได้ถ้วยรางวัลไปแล้วนะครับทีมสีแดงยังได้เงินรางวัลเพิ่มอีก 10,000 บาท
10,000 บาทจาก20 เซน
เท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวช่วงหน้าทีมของคุณจะต้องไปลุ้นกับกำแพงโบนัสเพื่อลุ้นเงินรางวัลเพิ่มอีก 10,000 จาก Nature Gift
มีนะครับ
มีอีกครับ
โอ้โดด20 เซนมันได้เลยซ้ำซ้อนขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันว่าทีมสีแดงจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเกมกำแพงซ่า